ทำยังไงหรอครับ ให้อันนั้นมันระเบิดได้อะคุณมิสเตอร์บีท ทำยังไงก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลอยไม่ได้เว้ย แล้วก็ต่อบล็อกไปไม่ได้แด้ ดอกแรก อ้าวผมยิงโดนแล้วอ่ะมิสเตอร์บีท แต่มันไม่แตก ดูหน้าข้าไว้ดีๆ ทำยังไงก็ได้ให้มัน ระเบิด เอางี้ ปุ๊บ ปุ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวก็ไม่มีเงิน1 ล้านหรอก ก็ได้วะ หาอะไรโยนก่อน อย่า ฉันไม่เห็นนายยิงอะแต่ ฉันไม่เห็นมันระเบิดอะเพื่อน แต่ไอ้นี่หายไปไหนอะเพื่อน ไอ้อันที่ มันสามารถจะระเบิดอะ ฉันก็ไม่เห็นเหมือนกันนะเพื่อน นายไม่ ได้ตังค์เพื่อน นายต้องเริ่มใหม่เพื่อน เฮ้ยไม่อย่าลงมาทางนี้ ไม่ มิสเตอร์บีท วิ่งหนีก็ มิสเตอร์บีทเป็นไรไหมน่ะแกทำฉันเจ็บแกต้องรับผิดชอบ รับผิดชอบก็ได้ รับผิดชอบพออย่างมิสเตอร์บีท พอแล้ว มันทำต่อ นายตายเท่ากับไม่ได้ตังค์ฮ่า คุณมิสเตอร์บีทขออะไรก็ได้ที่มันสามารถ นั่นได้ง่ายๆอ่ะ แป๊บนึงขอไปติดตั้งวงจรก่อน ทำตรงนี้แล้วก็ทำตรงนี้แล้วก็ทำตรงนี้แล้วก็ทำ ไม่เป็นไรเขาแหละ นายทำฉันเห็นต่อหน้าต่อตาตำรวจตำรวจตำรวจ นายต้องเล็งให้แม่นนะ โอเค เล็งให้แม่นแต่ยังไม่มีของปลาเลย มีของให้โยนละเพื่อนกระโดดสูงสูง สูงสูงนะ กระโดดสูงสูงเลยเพื่อน เราจะโยนนายไปแล้วนายก็บังคับตัวอะไรเพื่อนกระโดดสูงสูงไป ฉันใส่เสื้อรอนายแล้วนะ นายคิดนานมากเลยนะเพื่อน เฮ้ย เอาเสื้อมาเนี่ย เฮ้ย เสื้อ นั่นแหละ ฉันใส่เสื้อนายแล้ว อย่างนี้ฉันก็มีแรงต้านทานแล้ว ฉันจะไม่ตาย อย่างนี้ก็โยนของไป คงไม่ผิดกฎละ ขึ้นมาสิ แป๊บนึงนะ ขอใช้เครื่องนี้ก่อน มันคงไม่ผิดกฎหรอกนะ แล้วก็เอาของใหม่ เอาของมาปา เอาของโยนขึ้นไปใช่ปะ อ้าวเว้ย ไม่ตรงแผน แต่ อีกนิดเดียว ถอดเสื้อแป๊บ เสื้อมันน่ารำคาญ มาเลยเพื่อน จรวด ทำไมไม่เป็นอย่างที่ฉันปรารถนา อย่า ไม่ กลับมา กลับมา เฮ้ย ใช้ยากจังเลยเว้ย อันนี้ เนี่ยมันใช้ยากตรงนี้แหละ บอกว่าให้บิด ย่า บอกแล้วนายตาย นายไม่ได้ตาย มาละ อย่ามาตะมา อย่ามาตะ มาแน่ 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 อย่า ฉันตายเท่ากับไม่ได้ตังค์ง่าย แล้วใช้สมอง เดี๋ยวห้ามฉีดยามาตะให้ฉันนะ แน่แน่แน่ พอนายตายใช่ปะ นายก็จะมานั่งตรงนี้ อย่างนั้นแหละ นี่เป็นความคิดที่ฉลาด แต่มันเป็นวิธีสำหรับเด็กๆที่คิดล่วงหน้า ฮะ ยังไงนะ รู้ละ จะทำไง นั่นแหละเขาบอกให้ปาของใช่ไหม มาแน่ เพื่อนขึ้นไปให้สูงๆนะ แต่ห้ามมีใครตายทั้งนั้นนะ ไม่เป็นไรหรอก ผมน่ะ มันเป็นหน้าที่ของ ผู้ชาย ไม่เป็นไรยังไม่เป็นไร ไม่เอาเงิน1 ล้านแล้วเว้ย มานี่เลยมิสเตอร์แรด ต่อมาใหม่มิสเตอร์บีท เอาเงินมาได้แล้วอ้าว ลืมไปค่ะมิสเตอร์บีทไปละ